สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มีสินค้านะครับเป็นในส่วนของงานช่างเป็นมิกเซอร์กับคอมเพรสเซอร์นะครับ หนึ่งเจริญซาวด์บ้านหนองหญ้ารังกานะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ซื้อขายเครื่องเสียงนะครับในส่วนของมือสอง นะครับท่านไหนมีเครื่องเสียงก็ติดต่อ มาได้นะครับที่ว่าจะขายนะครับ ก็ให้ราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับหรือ ในช่วงนี้อาจจะราคาถูกนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงของเข้าพรรษานะครับ ก็เดือนหน้าเดี๋ยวก็จะออกพรรษานะครับ ท่านไหนนะครับ รอนะครับ ในช่วงออกพรรษาก็ซื้อเก็บไว้ไม่เสียรายนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของมิกเซอร์ Pro Eurotech นะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับแต่เป็นงานช่าง พอสมควร ภาพรวมของสไลด์ฝืดทุกตัว นะครับมีตำหนิ นะครับมีตำหนิในเรื่องของสนิม นะครับปุ่มกด สวิตช์เปิดอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นมิกเซอร์ นะครับ8ช่องไมค์นะครับ2สเตอริโอนะครับ ช่องที่1ไม่ออกนะครับ ช่องที่4คอแคก ช่องที่5ไม่ออกนะครับ ช่องที่6เสียงบางนะครับช่องที่7นะครับคอแคกแล้วก็เสียงบาง ช่องที่8คอแคกนะครับเอฟเฟกต์ออกปกตินะครับสเตอริโอช่องนี้นะครับออกปกตินะครับ gain เร่งซ้ายขวาปกติ นะครับไม่ข้อแคกนะครับ ไม่ค่อยมีข้อแคกนะครับในส่วนของ ส่วนที่ ช่องนี้ช่องที่2 3นะครับแล้วก็ ช่องสเตอริโอ ช่องเอฟเฟกต์ ช่องสัญญาณซ้ายขวานะครับไม่ข้อแคกนะครับ ตัวนี้ท่านไหนนะครับรับ ก็ราคา แบ่งปันละกันนะครับ890รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมิกเซอร์ NTS นะครับ QS 12FX ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับสไลด์ค่อนข้างไม่ฝืดแต่ คอแคกนะครับในส่วนของช่องที่ 6 ช่องที่ 4 ไม่ออก ช่องที่ 2 บางนะครับ เป็น mix 8 ไมค์นะครับ 2 ช่องสตูดิโอนะครับ มีเอฟเฟกนะครับเอฟเฟก แล้วก็ ช่อง สัญญาณซ้ายขวาปกตินะครับ สไลด์เลื่อนดีนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งปันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ 1,200 ส่วนตัวนี้นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ งานแท้ Behringer นะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้จะต่อตรงนะครับ เสียบไฟปุ๊บ เปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ก็คือเสียบไฟ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดสวิตช์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพถือว่าโอเค นะครับ ถือว่าสภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการใช้งาน นะครับ ก็น่าจะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต้องลอง นะครับ เสียบไฟเข้าปกตินะครับ ก็ น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าดูเนี่ยครับ มันมีการขยับ ของไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ขอ 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาท เนี่ยครับ